สวัสดีค่ะ สวัสดียามเย็นของวันนี้ค่ะ แม่กิ่งให้ดู พากันนอนตะมุตะมิปุ้ยมุ้ยปุ้ยมุ้ยพอแม่เข้ามา พากันตื่นงัวเงียงัวเงียวิ่งตามแม่ค่ะ วิ่งตามแม่แล้วก็พากันมานั่งชุมนุมต่อหน้าแม่แบบนี้ นั่งชุมนุมแบบนี้จะทำอะไรลูกจะขอกินอะไร ฮะ พากันนั่งชุมนุมแบบนี้จะขอกินอะไร ขอกินขนมค่ะ ดูอาการแบบนี้เมื่อกี้พากันร้องเจ้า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 กัน เดี๋ยวแม่จะเอาขนมให้พวกเขากินดูนะคะ ว่าจะเป็นแบบไหน แม่กิ่งให้ดูภาพ อันนี้เราสามารถเทลงพื้นได้เลยนะคะเพราะว่าพื้นเราสะอาดค่ะ เราถูเช้าถูเย็น เนี่ยค่ะ หัวชนกัน แต่ละคนหัวจุ่มกันเลยค่ะ <laughs> หัวจุ่มนี่ของแม่กิ่งพูดนี่คือภาษาอีสานค่ะหัวจุ่ม หัวชนกันแบบนี้เลยถ้ามีขนมกิน เห็นพวกเขาชอบกินกันแบบนี้ก็ดีใจค่ะ พวกหนูได้กินขนมแบบนี้ต้องขอบคุณแม่นานะลูกนะ แม่นาเมตตาพวกหนูอะลูกถ้าแม่นาไม่เมตตาพวกหนูพวกหนูไม่ได้กินขนมแบบนี้นะ เนี่ยค่ะตัวเล็กตัวน้อยของเรา กินกันหมดเลย ไม่จะตัวเล็กตัวน้อยยิ่งตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยค่ะ ชอบเรียกร้องอยากกิน ที่ทองทวีกระโดดเกาะแข้งเกาะขาแม่ไม่ใช่อะไรค่ะอยากกินขนม เห็นเด็กๆตระกูลทองมีความสุขในการกินแบบนี้แม่กิ่งก็พานึกถึงเด็กแม่ลูกสีแม่ลูกค่ะ สีแม่ลูกที่แม่กิ่งกำลังหาบ้านให้อยู่ ตอนนี้ยังไม่มีท่านใดติดต่อแม่กิ่งมาเลยค่ะ แม่กิ่งก็เครียดเหมือนกันว่าจะทำยังไงกับพวกเขาดี ยังไม่มีทางออกให้พวกเขาเลยค่ะว่าจะยังไงดี ท่านใดที่พอจะเมตตาเด็กๆสี่แม่ลูกได้ก็ติดต่อแม่กิ่งมาได้นะคะ ให้โอกาสพวกเขาได้มีบ้านอยู่บ้านที่อบอุ่นแบบคนอื่นเขาค่ะ สงสารเด็กๆเด็กๆก็เพิ่งจะลืมตาค่ะเริ่มต๊อแตะต๊อแตะ เริ่มเดินเริ่ม นัวเนียนัวเนียแม่เขาแล้วค่ะ น่าจะรุ่นเดียวกันกับลูกๆแม่เกียงค่ะ ลูกๆแม่เกียงที่สองกุมารน้อยที่เพิ่งคลอดมา ยังไงท่านใดที่พอจะรับ สี่แม่ลูกไปอุปการะได้ก็ติดต่อแม่กิ่งมานะคะ ให้โอกาสพวกเขาหน่อยค่ะสงสารเพราะว่าถ้าพวกเขายังอยู่ที่นั่นอยู่ ก็ไม่แคล้วที่จะต้องถูกยาเบื่อค่ะ เพราะว่าพี่คนที่ดูแลตอนนี้ก็คือ เขาบอกว่าซอยถัดไปคือเขาจะโดนยาเบื่อกันทั้งนั้นเลย เพราะว่าตอนนี้แม่กิ่งให้พี่เขาดูแลไว้ให้ ก็คือใส่กรงไว้ ทั้งแม่ทั้งลูกค่ะ แต่ถ้าไม่มีผู้ใหญ่ติดต่อมารับน้องไปดูแลก็ไม่รู้ว่าพี่คนนั้นเขาจะดูแลพวกเด็กๆได้นานแค่ไหนค่ะแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงดี มีหลายท่านบอกแม่กิ่งว่าให้แม่กิ่งติดต่อไปที่ช่องผู้กองแขก แม่กิ่งก็ไม่มีเบอร์ค่ะเพราะแม่กิ่งเช็คดูแล้วว่า ช่องผู้กองแขกจะไม่มีขึ้นเบอร์ไว้ แม่กิ่งก็เลยไม่รู้จะทำยังไง ยังไงท่านใดที่มีเบอร์หรือว่าอะไรยังไงก็บอกแม่กิ่งได้นะคะ หรือแม้ติดต่อไปก็ไม่รู้ว่าเขาจะรับช่วยหาบ้านให้หรือเปล่าก็ไม่รู้ สงสารพวกเขาด้วยนะคะสี่แม่ลูกที่ยังต้องการบ้านที่อบอุ่นค่ะ ขอเป็นบ้านที่เลี้ยงระบบปิดค่ะ จริงๆตอนแรกแม่กิ่งก็มีคิดทบทวนไปทบทวนมาตอนแรก ที่ ประมาณอาทิตย์ที่แล้ว หรือไม่ต้นอาทิตย์อะค่ะคุณเอกสิทธิ์มีแจ้งแม่กิ่งไปว่า จะมารับ สามคนเคนตะชองกับบองโก้ไปแม่กิ่งก็อุตส่าห์ดีใจว่า คุณเอกสิทธิ์รับ3ตัวไปแม่กิ่งอาจจะให้โอกาสสี่แม่ลูกเข้ามาอยู่ในบ้านแม่กิ่งแทนกัน แต่ตอนนี้ก็มีเกิดผิดพลาดปัญหานิดหน่อยค่ะ มีปัญหานิดหน่อยไม่สามารถที่จะรับเด็กๆไปได้ แม่กิ่งก็เลยต้องหยุดชะงัก โครงการนี้ไว้ ก็เลยต้องหาบ้านให้เด็กๆต่อไปค่ะ ไงท่านใดที่เมตตาก็ ติดต่อแม่กิ่งมาได้นะคะให้โอกาสพวกเขาได้มีบ้านอยู่ ดูแม่กิ่งให้ดูเด็กตระกูลทองค่ะ พอกินขนมเสร็จกันแล้วก็จะเป็นแบบนี้กันดูนะคะ พวกเขานี่ขาดแม่ไม่ได้จริงๆค่ะ แม่อยู่ไหนพวกเขาอยู่นั่นกันจริงๆ ดูพากันนอน นอนตะมุตะมิกันค่ะ โอ้พวกเราเนี่ยดูนะคะ นอนกอดนอนเกยกันนอนไขว้กันไปไขว้กันมา ดูทองทวีทองมณีของเรา กินเสร็จมานั่งหลับเฉยเลย ทองหยดละลูก ฮะ แต่ละคน เจี้ยวกันค่ะ แล้วทองอ้นล่ะลูก ทองอ้นเดี๋ยวนี้ก็เข้ากลุ่มกับพี่ๆน้องๆได้ดีค่ะ น้องอยู่เป็นด้วยค่ะน้องเป็นเด็กน่ารัก น้องเป็นเด็กน่ารักอยู่เป็น พี่ทองเอกเข้ามาในบ้าน วิ่งไปวิ่งมาเราหาแกล้งใครอะลูกฮะ โอ้เราเนี่ย ทองเอกเข้ามาในบ้านแม่กิ่งต้องเอาทองมีกับทองมาดเข้ากรงค่ะเพราะไม่งั้นเขาจะโดนทองเอกแกล้งตลอด แต่แปลกนะคะ ถูกกับแม่แต่ไม่ถูกกับลูก กับทองแท้ก็กับทองแท้ทองแท่งเขาก็ไม่ทำอะไรนะคะ กับกำไรทองเขาก็ถูกกันดี แต่พอกับทองมีทองมาดเขาไล่น้องตลอดค่ะ ทองอ้นของเรา นั่งเอาคางเกยอ่างน้ำเหรอลูกฮะ โอ้เด็กน้อยของแม่เนี่ย ทำไมน่ารักจังเลยฮะ ลูกใครใครก็ว่าน่ารักค่ะยังไงก็อย่าหมั่นไส้แม่กิ่งนะคะ ไม่ว่าจะลูกๆทำอะไรแม่กิ่งก็ว่าพวกเขาน่ารักไปหมด หนูน่ารักพอที่แม่ๆจะรักหนูได้ยังคะ หนูขอเป็นขวัญใจ FC ด้วยคนนะคะนะลูกนะ หนูขอเป็นขวัญใจแม่ๆด้วยคนค่ะ เน่ <laughs> แม่กิ่งถ่ายภาพกว้างให้ดูเมื่อกี้ไม่ทัน นั่งไปนั่งมาเอามือไปตบหัวพี่ทองเอก เอะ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 อยากเก่งกับพี่เขาเหรอลูกฮะ ดูค่ะ บางทีมีโมเมนต์น่ารักน่ารักแม่กิ่งก็ถ่ายให้ดูไม่ทัน นะตอนยังไม่ได้กินนะคะทองหยอดของเราตอนยังไม่ได้กิน วิ่งตามแม่อ้อนแม่พอได้กินเสร็จแล้วก็สบายใจนอนเอกเขนก งั้นแค่นี้ก่อนนะคะกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านค่ะที่รักและเอ็นดูครอบครัวตระกูลทอง ยังไงท่านใดรักและเมตตาเด็กๆครอบครัวตระกูลทองก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ดูโฆษณาให้เด็กๆด้วยค่ะ หรือท่านใดเมตตาก็สนับสนุนอาหารมาให้พวกเราได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดอาหารเปียก ขอบพระคุณค่ะ